สวัสดีครับ พาเดินชมของร้านเบญจวรรณเฟอร์นิเจอร์นะครับ เยอะมาก ของแน่นเอียดเลย มีเตียงนะครับ เตียงชายหาดนั่งเล่นนอนเล่นได้ครับผม โต๊ะไม้แผ่นเดียวครับผม ลายสวยๆเลย ตู้โต๊ะหมู่ เป็นพวกที่นอนก็มีนะครับผม ตู้โต๊ะหมู่ครับ ของแน่นมาก สนใจแวะเข้ามาชมได้นะครับผม ร้านอยู่นวมินทร์หกสิบแปด กทม ดูครับ ของเยอะมากเลย โต๊ะนะครับ เดี๋ยวพาชมโต๊ะเนี่ยสวยๆเลย อันนี้เป็นงานไม้เก่าสวยๆครับ ฝั่งนี้จะเป็นโซนโต๊ะอาหารครับ อันนี้โต๊ะกลมหมุน อันนี้ก็เป็นไม้ประดู่ครับ นี่จะเป็นแหย่งนะครับ แหย่งไม้สัก ก็มีเป็นตู้โชว์ ตู้โชว์งานสุโขทัยครับ สวยๆเลย โอ้ แม่ นี่ครับ ตัวนี้เป็นตู้โชว์ มีราวตากผ้าด้วยครับผม เยอะไปหมด มาที่เดียวจบครับ มีทุกอย่างครับผม นี่ก็สวยครับ แหย่ง แหย่งงานไม้แห้งครับ โต๊ะกลม งานไม้เก่า ตู้โชว์ ทีวีครับผม เข้ามาเยี่ยมชมสินค้าได้นะครับ ตอนนี้เป็นตู้เอกสารนะครับผม มียันหมอนยางพารานะครับ หมอนยางพาราก็มี อ่า นี่ อันนี้คือเตรียมส่งลูกค้า งานสวยๆแบบนี้เลยครับ ก่อนส่งเก็บงานให้อีกทีนึงนะครับผม วันนี้ก็จะเป็นเตียงนี่ก็เตรียมครับจัดส่งลูกค้า ตัวนี้จะเป็นเตียง เตียงนอนครับ สวยๆนี่ก็จะเป็นโต๊ะบัญชี โต๊ะทำงาน ใหญ่มาก เยอะครับ สินค้ามีเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นตู้เคาน์เตอร์ ตู้เคาน์เตอร์ ก็จะเป็นตู้เคาน์เตอร์เตี้ยๆครับ ก็อันนี้ก็จะมีเตียงไม้ประดู่นะครับ สินค้ามีหลากหลายครับ อันนี้ก็จะเป็น ที่เก็บของครับ เต็มไปหมดเลย นี่จะเป็นชุดสนาม เรียงไว้ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะกลมหมุน ตอนนี้ครับ เยอะมากเลย เก็บของไว้ เป็นเก้าอี้ครับผม พาเดินชมเล่นๆ เผื่อชอบนะครับ นี่ โต๊ะกลมใหญ่ครับ เมตรเจ็ดสิบ ใหญ่มาก เมื่อเช้าก็มีมาลงใหม่นะครับ
เต็มเอ็กเลย ของก็ยังบ่ได้เก็บ
เยอะไปหมดเลย มาที่เดียวจบครับ นี่ฮะตู้เอกสารสวยๆครับ แล้วก็ส่งลูกค้าครับ ส่งลูกค้าตากฝนตากแดดได้ครับไม้พวกนี้ นี่อันนี้เป็นแหย่ง อันนี้จะเป็นแหย่งครับ นี่ครับ เป็นแหย่งนอนเล่นนั่งเล่นได้ครับ นี่ครับโต๊ะกลมหมุน โต๊ะกลมหมุนบน เมตรเจ็ดสิบ ชุดขายดีครับ ของเยอะครับ สนใจก็เข้ามาดูสินค้าได้ครับอยู่นวมินทร์หกสิบแปดกทม นะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ